หายเอาของไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอนายายอามก็ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเมนูเด็ดประจำวันนี้นะครับ ก็พอดีลุงน้ำตาลเนี่ยเอาตู้น้ำมันมาส่งให้พี่มัดที่คลองลาว บ้านคลองลาวนะครับจันทบุรี ก็ พี่มัดก็ทำกับข้าวเลี้ยงนะครับตอนนี้ อยากให้เพื่อนๆดูนะว่าเพื่อนๆจะรู้จักไหมหอยแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟส่องหน่อย เนี่ย
แกงกะทิแกงกะทิ
อ่ะ เพื่อนๆพอจะรู้จักไหมครับว่าอันนี้คือหอยอะไร เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูตัว อ่ะ นี่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นหอยแบบนี้ ตูดแหลมๆยาวๆแบบนี้ ก็ลุงน้ำตาลก็ยังไม่เคยกินนะครับ ก็วันนี้เมนูเด็ดที่ พี่มัดเขาจะทำให้กินก็คือ แกงหอยอันนี้ เขาเรียกว่าหอยถ่าน นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสว่างสว่างตรงไฟสว่าง เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกหอยถ่าน มันดำคือลักษณะมันจะตูดยาวๆดำๆก็จะทำเป็นแกงคั่วใบชะพูนะครับ เนี่ย เมนูเด็ดประจำวัน แกงคั่วหอยถ่าน ถ้า เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลนะครับก็คงจะไม่รู้จักเจ้าหอยตัวนี้เพราะว่า มันจะอยู่ในทะเลค่อนข้างที่จะเป็นน่าจะเป็นชายเลนปะ มันจะอยู่แบบทะเลแบบชายเลน ไม่ใช่ทะเลที่เป็นทรายนะครับมันจะเป็นทะเลแบบเลน เขาเรียกอะไร น้ำเค็มเนี่ยมั้งแต่ว่า
ก็ ปล่อยมั้ง เออใช่
น้องอุ้ยนะครับเจ้าของร้านโทรศัพท์ตรงนี้
เดี๋ยวมาขายคนสวยเอง
นี่นางเอกวันนี้ หันหลังให้ <laughs> ถ่ายไปลงช่องหน่อย
เออลอง
เป็นนางเอกประจำช่องหน่อยวันนี้
ดูยังไงตูแหลมป่ะ
นางเอกกำลังล้างหม้อ <laughs> มา เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับว่าหลังจากแกงเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าหอยถ่านตัวนี้ ก็ คือถ้าแกงเหมือนหอยขมนะครับ วิธีการแกงก็จะแกงคล้ายๆหอยขมใส่กะทิ
เดี๋ยวเอาเสียไม้มาเอาเสียไม้
ใส่กะทิใ
อ๋อลุงฝากแล้ว
ส่กะทิใส่ใบชะพู เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ถ้าให้ลุงน้ำตาล จินตนาการมันก็จะคล้ายๆกับ เพราะแกงคั่วเนี่ยมันจะเป็นกะทิมันก็จะคล้ายๆกับอะไรอ่ะคล้ายๆกับหอยขมนั่นแหละแกงคั่วหอยขม <coughs> ของคนที่อยู่น้ำจืด ของคนที่ว่าไม่มีทะเลนะครับก็จะเป็นหอยขมซะส่วนใหญ่ มาเดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับหลังจากที่ตอนเนี้ย มะเดี่ยวเนี่ยกำลังตัดตูดหอยนะครับผู้ชายสับหอย <laughs> มะเดี่ยวนี่คือฉายาเขาผู้ชายสับหอย นี่นะครับสับตูดหอยอยู่
ดังแน่มองดูแล้ว
นะ ดังเรื่องอะไรเรื่องหอย <laughs> โอเคไว้เดี๋ยวมาดูหน้าตากันหลังทำเสร็จนะครับ
เออหอย
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูหอยที่สับตูดไปแล้วนะครับ เนี่ย ตูดมันจะโดนตัดออกไปเหมือนหอยขมนะครับถ้าหอยขมก็จะมันก็จะต้องตัดตูดออกไปเหมือนกัน เพื่อเวลาดูดจะได้ดูดได้ครับ มะเดี่ยว เวลากินหอยต้องดูดใช่ไหม
ลูกดูด
ดูดหอย
ถือหอย
โอเคผู้ชายดูดหอยใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวรอตัดเสร็จแล้วก็มาดูวิธีการทำกันนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวิธีการทำให้เพื่อนๆดูด้วย หลังจากตัดตูดหอยเสร็จนะครับก็เอามาล้างทำความสะอาด ก็ทำความสะอาดก่อนที่จะไป ปรุงนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิธีการปรุง ตอนนี้ก็ เตรียม วัตถุดิบนี่นะครับหอยถ่าน แล้วก็ พริกแกงนี่เป็นพริกแกงตำเองนะครับ พริกแกงเป็นพริกแกงตำเอง ก็ เดี๋ยวจะได้เวลาแกงละ ส่วน มะพร้าว นี่นะครับ มะพร้าวอยู่ไหน มะพร้าวไม่ใช้มะพร้าวไอ้นี่นะไม่ใช้มะพร้าวกล่อง จะเป็น มะพร้าว มะพร้าวลูกแล้วมาปั่นนะครับนี่ขั้นตอนการปั่น เดี๋ยวจะปั่นน้ำกะทิตรงนี้เลย ก็ขั้นตอนก็คือเอาไม่ใช่ขูดที่กระต่ายเหมือนสมัยก่อนนะครับก็คือเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยมาเข้าเครื่องปั่นเลย ก็มาเดี่ยวนะครับ ผู้ชายสับหอย ไปเดี๋ยวมารอดูวิธีการแกงกัน นี่นะครับ พ่อครัวแม่ครัวหลายคน กำลัง ช่วยกัน ในนี่ ก็ พริกแกง หอยพร้อม กะทิกำลังปั่น มาเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน ตอนนี้กำลังก่อไฟนะครับ ก็วันนี้ใช้เตาถ่าน ใช้สูตรโบราณใช้เตาถ่านนะครับ ก็ช่องลุงน้ำตาลพาเที่ยวเนี่ยนอกจากซ่อมตู้น้ำมันพาไปเที่ยวที่โน่นที่นี่แล้วก็จะมีทำอาหารด้วยนะครับ รายการอาหารแบบแปลกๆแบบโบราณโบราณหรืออาหารที่แปลกๆอย่างแกงหอยถ่านเนี่ยแกงคั่วหอยถ่านเนี่ย ลุงน้ำตาลก็ยังไม่เคยกิน มาดูกัน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวหาฝามาปิดหน่อย แมงวันเยอะ โอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ อ่ะมาตอนนี้สูตรใหม่นะครับไม่ได้แกงคั่วใบชะพูนะครับ จะเป็นแกงใส่แฟง แม่ครัวกำลังปอกแฟงอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาหั่นตรงนี้อ่ะเดี๋ยว
ก็เป็นแกงใส่แฟง ใส่ฟักใส่แฟงนะครับ ก็เดี๋ยวมาชิมกัน
เดี๋ยว
รสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน
อ๋อ แกงพระ
ฟักเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะครับ เดี๋ยวพ่อครัวจะหั่นเป็นชิ้นพอคำ เพื่อนำไปแกงตอนนี้ก็ร
เฮ้ยต้องมีช่องไหมอ่ะ
อมะพร้าวปั่นอยู่นะครับ
บอยทำ
กะทิ
บอยทำนี่ด้วย
ขี้เกียจทำหลายอย่างไงมัน มาดู มะพร้าวปั่นนะครับ จากแต่ก่อนที่ใช้กระต่ายขูดมะพร้าวขูดนะครับตอนนี้เป็นปั่นเอา
นี่ก็ไม่แต่กล่องย้ำเลย
ก็พันเหมือนเดิมนะ
คันไงนี่ไม่ได้คันนี่
ฮะ พันสองน้ำไง
สำเร็จเลยไม่ได้คันนะ
เดี๋ยวนะน้ำใหม่เดี๋ยวนะ
ใส่หน่อย
เออ
ก็คั้นกะทิ
เหรอได้ขนม
เตรียมกะทิ เตรียมแฟง
เก็บทองไว้ดูดไว้
พริกแกง โอเค เดี๋ยวมาดูกันวิธีการแกงจะแกงกันยังไง
มัดใต้ มัดใต้พอเอาไหว้เสร็จบอกว่ามาไม่ถูก
มาตอนนี้ก็ กระทะใบบัวเตรียมขึ้นเตา
นี่แหละนี่หมดเดียว
ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ
ท่านอีกเนาะ ไม่ได้
เนี่ยคั้นใส่นี่ไปเลย
เทมาเลย
อย่าหมดเลยกูจะพันพริกก่อนงั้น
วางลุงนะ
ไปเตรียมผัดน้ำพริกนะครับ
มึงทำไปเรื่อย มึงอย่าตกใจ
อย่าตกใจฮะ
กูตกใจมาเลยมึง
ก็รอกะทิแตกมันแล้วก็ใส่น่าจะกระแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ อร่อยแน่นอน ดูกระทะก็รู้แล้ว
ดูกันได้ก็รู้แล้ว
อันนี้ นึกว่าทำเลี้ยงงานวัดนะครับเนี่ยอันนี้ทำกินกันเองที่บ้านเฉยๆนะ นึกว่าเลี้ยงงานวัด ไปเตรียม คั่ว กะทิให้แตกมัน
น้อยอีกครั้งจะมาแย่งมาเล่น
มาตอนนี้ เริ่มแตกมันแล้วนะครับ
นี่บิดกะทิไม่ว่านะ
ดูควันพวยพุ่ง
แต่มาบิดพริกแกงนี่แสบ บิดกะทิไปปั่นได้แล้วอ่ะ
พ่อครัวหัวป่าที่เมืองจันทร์นะครับวันนี้ ลุงน้ำตาลมาฝากท้องที่เมืองจันทร์ มาตอนนี้ก็จะเอาพริกแกงใส่เข้าไปแล้ว
ไงล่ะ
เนี่ยถ้าไม่มันอร่อยตรงเคาะใช่ไหม
อย่างนั้นเนี่ย
ถ้าไม่เคาะไม่อร่อย
ก็ไม่อร่อย
โอเคเอาพริกแกงเข้าไปคั่วกะทิแล้วนะครับ
กล้องมัน แย่ง
เนี่ย จะไม่อร่อยได้ไงครับตอนเนี้ยพ่อครัวสองคนแล้วนะ พ่อครัวสองคนละอันนี้ก็พ่อ ลูกมือที่ว่าเตรียมหอยนะครับสับหอย มาดูกัน
ตรงที่ร้านตรงที่ร้านใจตาหลังบ้านอ่ะ
โอ้จามเลย
หลุดแล้ว
จากน้ำเยอะๆนะครับเริ่มข้นแล้ว
มันน่าจะหลุดแหละพี่หมอบอก มันก็ขุดใหม่อ่ะ
เดี๋ยวว่ากัน
ตรงนี้แหละวันนี้หนูเปิด
แหมฉุนดีจัง
สุดท้ายแล้ว
ไปทางเลย
ดีเลยค่ะ
ไหน
นี่เขาไปเอาหอยอะแล้วเขาไปบอกหนูบอกหนูรู้แล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้
ทำให้เขาหน่อยก็ได้แล้วเล่นหนึ่งไม่แหวกกันก่อนจากนะ อยากกันแล้วนะ
เดี๋ยว มึงอ่ะมึง
เฮ้ยมึงว่าไม่ได้หรอกมึงต้องช่วยมันด้วย
ไม่ใช่ ไม่ว่าไม่ว่าใคร
เนี่ย
กับล้นมองเห็นไหมเนี่ยลองมา
บรรดาพ่อครัวหัวป่านะครับ ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
จะเอา
มาหลังจากคั่วจนน้ำมัน กะทิแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาใส่หางกะทิเพิ่มไปอีก
หางหัวก็ไม่รู้อะ
อันนี้ได้
ก็พี่บอกหาง
มานี่นี่ต่ออ่ะ
จะฮะ
ทำมาเลย
โอ้ยฉุนมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอออกมายืนห่างๆก่อน
สดชื่น
ก็ต้องบอกนะครับ
นี่ถ้าน้องไอ้เอิร์ธทำนี่ต้องสดชื่นเห็นไหม
เมื่อกี้ สโลแกนก็คืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ
ประมาณนั้น
มาเดี๋ยวรอเดือด
ไปเอาอะไรมากัน โอ้งงกันอ่ะ
หลังจากกะทิเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวจะเอาหอยใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับหอยทาก
คนแกล้งไม่ค่อยเป็นอะไร
เอ๊ะ ไอ้คนแกกันเหรอ
เอาแล้วเรือ
ลองมาอยู่สถานการณ์เดียวกูแล้วมันจะรัว
แล้ว
เป็นไงล่ะ เขาก็ไม่เชื่อไง
มา ทีนี้ก็ ใส่ แฟงลงไปนะครับ ก็ ต้องบอกเลยเมนูนี้ลุงน้ำตาลไม่เคยทำ
เดี๋ยวมัดเอามา
ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
นั่นแหละ มันไม่ขโมยมา
หนูมีเรื่องจะบอกพี่หมึกอะ
ทำไม
หนูไปขโมยลำอ้อยพี่หมึก
ขโมยเถอะ
เห็นมันอยู่อันนึง ในถังน็อกอะ
ขโมยไปเถอะ
ก็เนี่ย ลุงน้ำตาลคิดว่าเหตุผลที่เขาเรียกว่าหอยถ่านก็เพราะมันดำสนิทเลยนะครับ ชาวบ้านเขาเลยเรียกว่าหอยถ่าน อันนี้เป็นสูตรแกงกะทิฟักหอยถ่าน เนี่ยดูใกล้ๆเลย
ลงล็อกมันได้แล้ว แต่ยาโอ้โหมอง
ต้องบอกเลยคือ
เนี่ยนี่นี่หลุดไปไหน ไหนเนี่ย
ก็ ระหว่างที่รอหอยถ่านรอปรุงเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูเด็กตำส้มตำนะครับ ตอนนี้เด็กบอกจะลงแดงส้มตำ รอไม่ไหวละขอมาตำส้มตำก่อน
อาบีบเอง อาบีบมะนาว บีบเป็นบ้านนี่เอาชิ้นนี้ไป
นี่สอนให้ตำส้มตำนะครับ
อุ้ยปัดมือเลย
ละลา
อาซับ อาบีบ
บีบมะนาวไป โอ้โห
บีบเป็นเว้ย
อร่อยไหมเนี่ยครกนี้
ไม่ค่ะยังไม่อย่างนั้น
อร่อยไหม ทอฝันอร่อยไหม
เอาลงไปเลยเอาลงไปทั้งครกเอาช้อนขึ้นมาช้อนขึ้นมา
อร่อยไหม นี่ดูแม่ครัวตัวน้อย
เอาช้อนมาลองอย่างนี้
ลอง
พอไหม ตาม เลยตามให้เข้ากัน
จะกินได้ไหมเนี่ย ฮะจะกินได้ไหม
ตามเลยตามเบาๆนี่ทำอย่างนี้ นี่อย่างนี้ ตามให้เข้ากัน เนี่ยอย่างนี้
ไปมาทีนี้ก็มารอ พ่อครัวปรุง
ไม่ตีจืดๆใช่ไหมเนี่ย
รส
ไม่ตีมันออก
จืดล็อกป่ะ
แบบจืดๆนี่นะ
มะพร้าวมึงเนี่ย มะพร้าวมึงเนี่ย
อีกน้อยไงวะ
ระหว่างนี้กำลังเดือดจัดเลย ก็ พ่อครัวบอกว่า เดี๋ยวรอให้น้ำงวดแล้วก็
งวดหน่อย
เพิ่มน้ำปลานิดนึงแล้วก็ใส่ใบมะกรูดก็คือจบละ
ออกหน่อย
เดี๋ยวหลังจากเสร็จลุงน้ำตาลจะให้เพื่อนๆมาดูหน้าตานะครับว่า จะเป็นยังไง คือรสชาติเขาจะออกเค็มๆหวานๆมันๆ ความมันจากมะพร้าวนะครับ <coughs> ความมันความหวานจากมะพร้าว ความเค็มนี่อาจจะมาจากขี้มือพ่อครัวนะครับ
เอาเค็มเกลือ
<laughs> คือความเค็มเนี่ยมันมาจากน้ำพริกแกง
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ววะ
พริกแกงเพราะว่าพริกแกงทุกสูตรนะครับเขาจะใส่เกลือเข้าไปด้วย
ง่วงเหรอ เนี่ยลองกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายง่วง
มาเดี๋ยวมารอดูกันตอนเสร็จนะครับ อร่อยแน่นอน อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ แกงหอยถ่าน ก็ จะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ส่วนหอยถ่านก็จะวิธีการกินก็คือ จะจับมาเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็มาจุ๊บนะครับจุ๊บที่ปากมัน เนื้อหอยมันก็จะหลุดเข้ามา หลุดออกมาเหมือนหอยจุ๊บนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาล พาเพื่อนๆมาดูวิธีทำแกงหอยถ่านใส่แฟงนะครับ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของจันทบุรีก็ อร่อยอร่อยเลยอร่อยเลย สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าว่าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหนจะไปซ่อมตู้น้ำมันหรือซ่อมเครื่องซักผ้าหรือไปทำอาหารที่ไหนไปแคมปิ้งที่ไหน ก็มาดูกัน แล้วจะ มาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ